คำว่าการค้ามนุษย์นี่เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าเบื้องหลังคำคำนี้เนี่ยมีกฎหมายอะไรที่คอยทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายฉบับสำคัญฉบับนี้กันครับ นั่นก็คือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจกฎหมายนี้แบบถึงแก่นเลยนะ เรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญที่สุดกันก่อนดีกว่า ในมุมมองของกฎหมายเนี่ย ไอ้คำว่าการค้ามนุษย์ที่เราพูดกัน หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ และนี่คือแผนที่นำทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่ตัวกฎหมายหลักๆ เลย ไปดูนิยามจริง ๆ ของการค้ามนุษย์ บทลงโทษที่บอกเลยว่าเด็ดขาดมากๆ แล้วก็ไปดูว่ามีกลไกป้องกันยังไง และที่สำคัญที่สุดคือการคุ้มครองผู้เสียหายครับ มาเริ่มกันที่รากฐานสำคัญกันก่อนเลยครับ กฎหมายที่เป็นเหมือนเครื่องมือหลักของประเทศไทย ในการต่อสู้กับอาชญากรรมที่ร้ายแรงขนาดนี้ ก็คือ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พศ 2551 นี่แหละครับ คือพิมพ์เขียวในการทำงานทั้งหมดเลย แต่ที่น่าสนใจมากก็คือกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ มีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเลย จากจุดเริ่มต้นในปี 2551 ก็มีการอัปเดตครั้งใหญ่ในปี 2558 แล้วก็อีกครั้งในปี 2560 เพื่อให้กฎหมายมันไล่ตามทันเล่ห์เหลี่ยมของอาชญากรรมที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว อะไรคือเส้นแบ่งที่บอกว่า การกระทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าค้ามนุษย์ กุญแจสำคัญทั้งหมดอยู่ในมาตรา 6 นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันเลย ถ้าจะให้สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ การค้ามนุษย์ก็คือการจัดหาหรือพาคนไป ด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง เพื่อเป้าหมายในการหาประโยชน์จากคนคนนั้น ซึ่งไอ้คำว่าวิธีการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็รวมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับ ขู่เข็นหรือว่าหลอกลวง มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์3ชิ้นเลยครับ ต้องมีครบทั้ง 3 ชิ้นนี้เท่านั้น ถึงจะเรียกว่าการค้ามนุษย์ได้ในทางกฎหมาย คือต้องมีการกระทำอย่างเช่น การพาไป บวกกับวิธีการที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่น การหลอกลวง และสุดท้ายคือต้องมีวัตถุประสงค์ เพื่อจะขูดรีดประโยชน์จากเขาให้ได้ ถ้าขาดชิ้นส่วนไหนไป ก็อาจจะไม่เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับ และคำว่าแสวงหาประโยชน์เนี่ยมันกว้างแค่ไหนกัน โห กฎหมายนี่เขียนไว้ชัดเจนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้าประเวณี การผลิตสื่อลามก การบังคับใช้แรงงานเยี่ยงทาส การบังคับให้ไปขอทาน หรือแม้กระทั่งการตัดอวัยวะไปขาย คือมันครอบคลุมการขูดรีดทุกรูปแบบที่ทำลายความเป็นมนุษย์จริง ๆ เมื่อมีคนทำผิดกฎหมายก็ต้องเอาจริงสิครับ แล้วเรื่องนี้กฎหมายไม่ได้แค่ลงโทษเฉยๆนะ แต่ยังเพิ่มระดับความรุนแรงของโทษตามตำแหน่งของผู้กระทำผิดด้วย เหมือนเป็นการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า อาชญากรรมแบบนี้สังคมไทยรับไม่ได้เด็ดขาด และจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยไม่ได้ลงโทษทุกคนเท่ากันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนทำผิด คือเจ้าหน้าที่รัฐที่ควรจะปกป้องประชาชน กฎหมายนี้ตั้งมาตรฐานความรับผิดชอบไว้สูงเป็นพิเศษเลย ตามมาตรา 13 เนี่ยระบุไว้ชัดๆ เลยครับว่า ถ้าคนทำผิดเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเป็นนักการเมือง โทษที่ได้รับจะถูกคูณ 2 เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากโทษปกติทันทีเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีที่เข้มข้นกว่านั้นอีก ถ้าผู้กระทำผิดเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องบังคับใช้กฎหมายนี้โดยตรง โทษจะถูกคูณ 3 ครับ 3 เท่า นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยนะว่า คนที่ควรจะเป็นผู้พิทักษ์แต่กลับกลายเป็นผู้ทำร้ายเสียเองเนี่ย จะต้องรับโทษหนักที่สุดแบบไม่มีข้อยกเว้น โอเค นอกจากการลงโทษที่เด็ดขาดแล้วเนี่ย การป้องกันก็สำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ กฎหมายฉบับนี้ก็เลยได้ออกแบบกลไก แล้วก็ตั้งคณะกรรมการระดับชาติขึ้นมาเลย เพื่อเป็นเหมือนแม่ทัพในการขับเคลื่อนการทำงานทั้งหมด โครงสร้างหลักๆ เนี่ยมันเหมือนมี 2 ทีมใหญ่ทำงานคู่กันเลยครับ ทีมแรกก็คือ คณะกรรมการปคม ที่มีท่านนายกเป็นประธาน คอยวางแผนกำหนดยุทธศาสตร์ภาพใหญ่ เหมือนเป็นคนวางแผนการรบเลย ส่วนทีมที่ 2 ก็คือ คณะกรรมการปค ที่มีรองนายกเป็นประธาน อันนี้คือทีมที่คอยดูแลให้แผนนั้น ถูกนำไปปฏิบัติจริงในสนามรบ เป็นการเชื่อมโยงนโยบายกับการลงมือทำจริง ๆ และนี่คือส่วนที่ถือว่าเป็นหัวใจของกฎหมายฉบับนี้เลยครับ เพราะมันไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษคนผิดอย่างเดียว แต่มันมีไว้เพื่อโอบอุ้มคนที่ตกเป็นเหยื่อด้วย คือในมาตรา 33 เนี่ย กฎหมายได้วางแนวทางการช่วยเหลือไว้แบบรอบด้านมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างที่พัก อาหารการดูแลสุขภาพกายและใจ ไปจนถึงการช่วยต่อสู้ทางกฎหมาย และพาพวกเขากลับบ้านอย่างปลอดภัย เรียกได้ว่าเป็นการดูแลที่มองเห็นความเป็นมนุษย์ของผู้รอดชีวิตอย่างแท้จริงเลย และเบื้องหลังการช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันมีหลักการที่สำคัญและทรงพลังที่สุดซ่อนอยู่ นั่นก็คือคำว่า โดยให้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ วลีสั้นๆ จากมาตรา 33 นี้ คือหัวใจเลยครับ ที่บอกว่าไม่ว่าจะช่วยเหลือในขั้นตอนไหนก็ตาม สิ่งที่ต้องมาก่อนเสมอ คือการให้เกียรติและเคารพในความเป็นคนของพวกเขา แล้วมันยังมีอีกจุดหนึ่งที่สุดยอดมากๆเลยนะ คือกฎหมายนี้เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อผู้เสียหายไปเลยครับ มาตรา 41 บอกชัดเจนเลยว่า เหยื่อที่ถูกบังคับให้ทำผิดกฎหมาย อย่างเช่น เข้าเมืองผิดกฎหมาย หรือค้าประเวณี จะไม่ถูกดำเนินคดีครับ นี่คือการยอมรับว่าพวกเขาคือผู้เสียหาย ไม่ใช่ผู้กระทำผิด และการปกป้องพวกเขานั้นสำคัญกว่าการลงโทษ แน่นอนครับว่าการมีกฎหมายที่ดีเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่คำถามสำคัญที่ท้าทายพวกเราทุกคนก็คือ เราจะทำยังไงให้ตัวอักษรบนหน้ากระดาษเหล่านี้ สามารถออกมาปกป้องคุ้มครองผู้คนในชีวิตจริงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้กฎหมายฉบับนี้ ไม่ใช่แค่กฎหมาย แต่เป็นความหวังที่จับต้องได้จริง ๆ